สวัสดีครับทุกคน ผม DeDestiny นะ เดี๋ยวเรียกสั้นๆว่าดีนก็ได้ ผมมาจากอาณาจักรซีโนเนีย เป็นนักผจญภัยเดินทางไปเรื่อยๆนะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่อาณาจักรพิกโทเปีย เพราะว่าผมได้ยินว่ามีเจ้าหญิงคนหนึ่ง คือเจ้าหญิงเซลีน่า จะมาเล่นเกม Mario Neko เราก็เลยจะไปให้กำลังใจ พร้อมกันไหม เราจะเดินทางกันแล้วนะ ไปกันเลย go
ถึงต่อให้หนูจะน่าแล้วยังไงก็เอาไปเลี้ยงไม่ได้เว้ย บ้าหรือเปล่า เออไป ไปละกลัวโดนไถเงินไอ้อย่าเพิ่งไปเบสบอลอยู่ก่อน มันเล่นยังไงอ่ะทุกคน เฮ้ยงานเข้าลืมตั้งปุ่มแบบ ลืมตั้งปุ่ม อันนี้มันต้องอะไรอ่ะ
ทุกคนครับ เหมือนลีน่ากำลังลำบากนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการให้กำลังใจลีน่า เรามาช่วยกันโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจให้ลีน่ากันเถอะ แต่ก่อนจะโดเนทผมว่าถ้าโดเนทเฉยๆมันก็ไม่สนุกนะสิ ดังนั้นนะ เราจะต้องเขียนคอมเมนต์ลงไปด้วยใช่ไหมล่ะ เพื่อแสดงความเป็นห่วงที่ลีน่าเล่นมาตั้งนานแล้ว ยังอยู่ที่จุดเริ่มต้น ดังนั้นเราจะพิมพ์ไปเลยว่า โอเค เรียบร้อย กดส่งได้
คุณ DeDestiny ของคุณสนเนตเพิ่งมาครับเพิ่งเริ่มเล่นหรือครับ เอ๊ะ นี่นาย พูดอะไรออกมารู้ตัวไหม นี่นายพูดคำว่าอะไรออกมางั้นเหรอ กล้ามากนี่กล้ามาก นายน่ะ ใสใสส ว่ากับฉันมาว่านายไม่ได้ดูอยู่ตั้งแต่ต้น ฉันจะยอมให้อภัย ก็ได้อยู่นะ กล้าดีดิ กล้ามาก กล้ามากเลยนี่ ฉันชอบความใจกล้าของนายนะ เดี๋ยวฉันตามตายเจอ จะไม่รอดแน่ โอเคมา ฉันจะ ฉันจะต้องชนะให้ได้
เรียบร้อยนะครับทุกคน เหมือนทุกคนจะมีความสุข แล้วก็ Zelina ก็มีกำลังใจในการเล่นต่อแล้ว ก็ทุกคนสามารถ ดูคลิปเต็มๆได้ที่ลิงก์ ใต้คลิปนี้ แล้วก็ไปกดติดตาม Zelina กันด้วยล่ะ แต่ทุกคนไม่ต้องบอกว่าเจอผมที่นี่นะครับ เราไม่เคยเจอกันที่นี่นะครับ ตกลงนะครับ ตกลงนะครับ เชื่อใจทุกคนนะครับ <laughs> ไม่ต้องบอก Zelina นะครับ ว่าเรา เคยเจอกันที่นี่ บ๊ายบายครับ